ธรรมกายไม่ใช่ดาวร้าย แต่ธรรมกายกำลังถูกใส่ร้าย ธรรมกายคือฐานทัพธรรมใหญ่ ถ้าล้มธรรมกายได้ วัดเล็กวัดน้อยในต่างจังหวัด กระจุยกระจายหมดไปแน่ๆอย่าตกหลุมพราง พวกพญามาร อาตมาไม่ใช่ศิษย์วัดธรรมกาย และก็ไม่เคยรับเงินจาก ธรรมกาย แต่เสียอาตมาได้รับ บ้าง ก็คงจะเป็น ข้าวสารอาหารแห้ง ที่ธรรมกายส่งไปให้ ในช่วงที่อาตมาอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เท่านั้นเอง แต่อาตมารู้ธรรมกายเขามีระบบงาน ระบบจัดการที่ยอดเยี่ยมจริงๆอาตมาก็รู้อีกนั่นแหละว่าเจ้าอาวาสวัด ทุกจังหวัดในประเทศไทยเรา ในวันที่ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันธรรมสวนะ ในช่วงนั้น เป็นช่วงที่ยังไม่มีเผด็จการ ธรรมกายเคยส่งฎีกา เชื้อเชิญให้เจ้าวาดวัดทุกวัด ไปที่วัดใหญ่ไปสวดมนต์ ธรรมจักร ท่านก็ถวายให้ท่าน คนละ 5,000 บาท เจ้าอาวาสวัดทุกวัดในประเทศไทย ผู้ติดตาม500 บาท ที่อาตมาพูด ไม่ได้จะทวงบุญคุณ ไม่ได้คิดอะไรที่มากไปกว่านี้ แต่อาตมาอยากจะบอกว่า เจ้าอาวาสวัดทุกวัด ในประเทศไทยเรา คงจะต้อง พิจารณาให้ถ่องแท้มีสติและปัญญา ตีความให้แตก ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องแสดงความสามัคคี ทำกัน แสดง การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ในยามที่ศาสนาพุทธเรา หรือฐานทัพธรรมใหญ่ของเรากำลังจะถูกใส่ร้าย กำลังที่จะ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันสามัคคีธรรม ช่วยกัน รับรองพญามารไม่สามารถที่จะล้มเราได้ ก็ฝากถึงเจ้าวาดวัดทุกวัด สมควรจะสำนึก ในบุญคุณหรือความกตัญญูรู้คุณ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เอวัง ก็มีด้วยประการฉนี้